ดีครับพบกับช่องธรรมะทำมูในช่วงธรรมะสองวัยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับคุณพิยุทธ์นะครับสวัสดีครับคุณพิยุทธ์
ครับครับสวัสดีครับผมพิยุทธครับ
หัวข้อในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำอย่างไรให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
การทำให้ชีวิตดีขึ้นเราก็จะมีด้วยกันอยู่3อย่างก็คือทานศีลและภาวนา
ทั้งทานศีลภาวนาเนี่ยมีการแตกแยกย่อยอีกไหมครับ
มีครับผมทานแบ่งเป็น3อย่างก็จะมีเขาเรียกว่าอามิทานก็คือที่เราทำบุญกันน่ะก็มีการถวายผ้าป่าบ้างกฐินบ้างแล้วก็สังฆทานทำบุญตักบาตรแล้วก็อันที่2ก็คือธรรมทานก็คือการเผยแพร่ธรรมะบรรยายธรรมะอะไรของเราเนี่ยที่เราจะอธิบายให้คนอื่นเขาเข้าใจให้เขามีความสุขความเจริญอะไรงี้ได้หมดเลยแล้วก็อันที่3ก็คืออภัยทาน อภัยทานก็คือการไม่จองเวรซึ่งกันและกันมีการอโหสิกรรมใครมาทำร้ายเราเราอโหสิกรรมไม่อาฆาตเคืองแค้นเขาให้อภัยกัน
ถ้าอย่างเขาผมไม่แน่ใจว่าเขาให้อภัยเราหรือเปล่าแต่เราให้อภัยเขานี่ถือว่าเป็นการเราให้อภัยทานแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเราจิตใจสบายแล้วโอเคถือว่าให้อภัยทานแล้ว
เข้ามาต่อเรื่องศีลภาวนาการรักษาศีลเนี่ยอย่างผมเป็นพนักงานเงินเดือนทั่วไปคิดว่าศีลห้าก็น่าจะเพียงพอใช่ไหมครับคุณพิยุทธ์
ศีล5พอแล้วคนเราทั่วๆไปศีล5พอแล้วเรารู้ว่ามีอะไรบ้าง
ศีลห้าก็จะมีปาณาห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามโกหกแล้วก็ห้ามดื่มเหล้านะครับผม
ใช่ๆอันนั้นแหละ
เอ๊ยเรื่องการภาวนานะครับการภาวนากับสวดมนต์นี่มันเหมือนกันไหม
ภาวนาก็คือว่าการทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นการทำให้เรามีสมาธิการสวดมนต์ก็ทำให้เรามาสมาธิก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็นั่งสมาธิบ้างเดินจงกรมอะไรเงี้ยได้ทำเสร็จปุ๊บก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ ครับแล้วอย่างทานทั้ง3อย่างที่คุณพิยุทธบอกอามิสทานธรรมทานอภัยทานอันไหนสำคัญที่สุดครับ
อ๋อที่จะดีที่สุดก็คืออภัยทาน
ก็คือไม่จองเวรซึ่งกันและกันเนาะ
อา
ครับผมแล้วอะไรเป็นสาเหตุทำให้ชีวิตของคนเรานั้นไม่ค่อยราบรื่นหรือว่าไม่ค่อยดี
ส่วนมากเกิดจากกรรมกรรมไม่ดีที่เราเคยทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติ
อืม
จนมาถึงชาติเนี้ย มันไม่ดี
แล้วเราจะแก้ในส่วนนี้ได้ยังไงครับ
เราจะแก้กรรมตรงนี้ก็คือการทำบุญทำบุญรักษาศีลแล้วก็ปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
อย่างสมมุติที่บ้านผมอาจจะไม่มีที่กรวดน้ำเราสามารถกรวดแผ่เมตตายังไงได้บ้างโดยที่ไม่ต้องใช้การกรวดน้ำปกติครับ
อ๋อได้เหมือนกันเขาเรียกว่ากรวดแห้งก็กรวดใช้ใจแต่ใจเราต้องนิ่งเป็นสมาธิแล้วก็ค่อยแผ่เมตตาเข้าไป
แล้วระหว่างกรวดน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรวดแห้งหรือกรวดปกติเราควรใช้ภาวนายังไงคุณพิยุทธช่วยแนะนำหน่อยครับ
อ๋อถ้าทั่วๆไปก็ใช้อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยถ้าหลายๆคนเราก็จะเปลี่ยนจากเมเป็นโนอิทังโนญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย
อืมโอเคครับวันนี้ผมได้ข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะเยอะเลยขอบคุณคุณพิยุทธมากนะครับผมไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องหัวข้อธรรมะสองวัยกันอีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ